สวัสดีครับ ผมก้องกับช่องก้องเจอร์นี่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นแชร์ประสบการณ์นะครับ กับกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งนะครับ ก็คือวิ่งทั่วไทยเท่ไปทุกภาคนะครับ ซึ่งนักวิ่งหลายๆคนเนี่ยรวมถึงตัวผมเองเนี่ยแต่ละปีหรือว่าการที่เราจะวิ่งสักที่นึงเนี่ยเราจะมีที่วิ่งในใจใช่ไหมครับว่าเฮ้ยภาคเนี้ยอยากไปวิ่งงานไหนดี หรือว่าอยากจะวิ่งงานงานเนี้ยเพราะอะไร แล้วบางทีเนี่ยเราพอเราเลือกงานแล้ว บางทีงานนี้ก็อยู่อีกภาคหนึ่งอยู่อีกภาคหนึ่งภาคเหนือบ้างภาคใต้บ้างภาคตะวันออกบ้าง ทีนี้ผมเองก็เลยมีความคิดว่า ถ้าในเมื่อเราอยากจะวิ่งงานนี้ของแต่ละภาคแล้ว หรือบางครั้งเราไปเที่ยวของแต่ละภาคแล้ว แล้วมันจะดีไหมถ้าไปเที่ยวหรือไปวิ่งด้วย แล้วมันได้เหรียญอีกเหรียญหนึ่งเพิ่มขึ้นมา ซึ่งเมื่อประกอบรวมแล้วเป็นแผนที่ประเทศไทยมันก็คงจะดี ผมก็เลยสมัครไปเลยครับสำหรับกิจกรรมวิ่งทั่วไทยเที่ยวไปทุกประเทศไปทุกภาคเนี่ย ก็สมัครทั้งเซตเลยทั้งหมด ห้า ภาคนะครับ โดยที่การสมัครตรงนี้นะ เราสมัครเป็นแพ็กเกจเสื้อพร้อมเหรียญ แล้วก็การวิ่งเนี่ย คือไม่ได้กำหนดว่าจะต้องวิ่งลงงาน เราจะวิ่งเองซ้อมเองก็ได้ แต่ว่ากฎก็คือต้องระยะเกิน สิบ กิโลขึ้นไปนะครับ แล้วก็วิ่งที่ไหนก็แชร์เป็น location หรือว่าเป็นรูปภาพถ่ายแล้วก็ส่งผลไปเราก็ได้แหละเมื่อวิ่งเสร็จนะครับ ก็จะได้เหรียญที่ประกอบครบทั้งหมด ห้า ภาคเป็นรูปแผนที่ประเทศไทยครับ ลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับ กิจกรรมเนี้ยนอกจากว่าเราจะได้เหรียญแล้วนะ เราก็ยังร่วมทำบุญด้วยนะครับสำหรับทำบุญเพื่อเป็นให้น้องๆนะครับ สมทบทุนการศึกษาให้น้องๆประจำโรงเรียนนะครับ ที่เข้าร่วมกับมูลนิธิหยดน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ภาคแรกกันดีกว่าครับสำหรับภาคแรกนะครับ ที่ผมเริ่มวิ่งเลยก็คือภาคกลางนะครับ ก็เป็นงานวิ่งครับของงานวิ่งถิ่นวีรชนของสิงห์บุรี ผมลงระยะ ยี่สิบเอ็ด กิโลครับ เป็นฮาล์ฟแรกด้วยเลย แล้วก็งานเนี้ยคือจริงๆตั้งใจว่าอยากได้ sub two แต่ว่ามันเป็น half แรกอะเนาะ <laughs> ก็เลยเกินเวลาประมาณ หนึ่งนาทีกับ สามสิบเก้า วินาทีนะครับ จริงๆก็ตั้งใจว่าจะเป็น half แรกเนี่ยที่ลากูน่า แต่กลัวไม่รอดไง <laughs> ก็ลงงานนี้ก่อน แล้วก็พอลงเสร็จปุ๊บส่งผลไปก็จะได้เหรียญกับเสื้อ อันนี้คือเหรียญของภาคกลางนะครับ สัญลักษณ์ของภาคกลางก็คือกินเท่นะครับ เสื้อนะครับก็โทนเป็นโทนสีออกเหลืองๆแล้วก็แขนสีส้มนะครับ ก็เสื้อเนี่ยข้างหน้าเลยจะเห็นเป็นสัญลักษณ์ของตลาดน้ำนะครับ ก็คือสัญลักษณ์ของภาคภาคกลางนั่นเองนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีคำว่ากินเท่แล้วก็ จะบอกนะครับว่านี่คือเป็นเสื้อของภาคกลางครับ ภาคที่สองนะครับที่ผม วิ่งนะครับก็จะเป็นภาคใต้นะครับ ซึ่งงานวิ่งนี้ก็คืองานวิ่งลากูน่าที่ตั้งใจว่าจะเป็น half แรกนะครับ แต่ก็ กลายเป็น half ที่สองไปเลย อย่างที่บอกเป้าหมายก็คือยังยัง sub two อยู่นะ แต่ว่างานวิ่งนี้ก็ พลาด sub two ไปนิดเดียวเอง เป็น ห้า วินาทีเอง ก็ดูบรรยากาศจากจากคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวส่วนคลิปที่วิ่งแต่ละภาคเนี่ยเดี๋ยวผมลงไว้ ใต้คลิปนะ ไปลองไปดูได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเหรียญของภาคใต้กันดีกว่าครับ อันนี้คือเหรียญของภาคใต้นะครับ นี่ครับ นี่คือเหรียญของภาคใต้นะครับ นี่คือเสื้อของภาคใต้นะครับ เสื้อจะเป็นโทนสี เป็นฟ้านะครับ แล้วก็แขนตรงนี้เป็นสีน้ำเงิน แต่ลักษณ์ของภาคใต้ก็จะเห็นเลยว่าเป็นเกาะพีพีครับ จังหวัดกระบี่ แล้วก็ เป็นลุงเท่นะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของภาคใต้นั่นเอง ส่วนด้านหลังนะครับจะเขียนคำว่าล่องเท่นะครับ แล้วก็มีไฮไลท์บอกว่าอันนี้เป็นของภาคใต้นะ ภาคที่สามนะครับ ก็เป็นภาคตะวันออกนะ ซึ่งภาคตะวันออกเนี่ยก็เป็น ภาคที่ผมจัดวิ่งเอง พอดีว่าผมไปไปเที่ยวแถว ระยองชลบุรี ก็เลยจัดทริปเองดูแผนที่ใน Google แล้วก็ลอง search เองนะครับ ก็ดูว่าจุดไหนมันน่าวิ่งบ้างนะครับ ก็เลยไปเจอว่าเอ้ยถ้าเริ่มต้นจากสะพานเฉลิมชัยเนี่ย แล้วต่อไปที่ พระเจดีย์กลางน้ำกลับมาที่หาดแหลมเจริญเนี่ยมันคงจะสวยนะ วิ่งวิ่งเลียบชายหาดด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยเป็นที่มาของการวิ่งของภาคตะวันออกนะครับ แล้วก็ระยะทางที่วิ่งก็อย่างที่บอก สิบ กิโล ผมวิ่งมันมาสัก สิบจุดห้า หรือ สิบเอ็ด เนี่ยแหละไม่แน่ใจนะครับ ก็บรรยากาศเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะไปดูที่ใต้คลิปนะครับ พอวิ่งเสร็จแล้วส่งผลเหรียญจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือเหรียญของภาคตะวันออกนะครับ จะเขียนคำว่าชิวเท่นะครับ เหรียญจะค่อนเล็กหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดของภาคตะวันออกเนาะ เสื้อของภาคตะวันออกนะครับ ก็จะเป็นโทนสีเขียวอ่อน แขนเป็นสีเขียวเข้มนะครับ สัญลักษณ์ที่เด่นก็คือจะเป็น โบสถ์นะครับ วัดพระแม่ปาริสนธินิรมนจังหวัด จันทบุรีนะครับ จะมีเป็นรูปพญานาคด้วย แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเกี่ยวอะไรกับภาคนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ จะเขียนคำว่าชิวเท่นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ ของภาคตะวันออกด้วยนะครับ ภาคที่สี่แล้วนะครับ ภาคที่สี่ก็เป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ภาคนี้ผมลงงานวิ่งไว้นะครับ เป็นงานวิ่งของ Dutch Mill Selected นะครับ ก็คือจะวิ่งกับพี่ตูนนั่นเอง งานวิ่งนี้ก็อย่างที่บอกผมลงวิ่ง สิบ เค ไว้เป็นวิ่งแบบ วี ไอ พี ก็คือจะมี วี ไอ พี ก็คือสมัครเป็นเป็นคู่วิ่งนะครับ ข้อดีของวิ่ง วี พี ก็คือมันจะ วิ่งแล้วก็เป็นช่วยของเรื่องการกุศลด้วยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็คือเสื้อมันแบบเป็นได้สีดำด้วยก็เลยสมัครตรงนี้ไป พอวิ่งเสร็จแล้วนะครับ งานวิ่งเนี้ยมันจะมีคอนเสิร์ตที่เราไปชมด้วย คอนเสิร์ตกับพี่ตูนประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าวิ่งด้วย แล้วได้ดูคอนเสิร์ตด้วยดีมากเลยครับ ต่อไปเรามาดูเหรียญภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ บ่องเท่นะครับ เสื้อของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ จะเป็นโทนสีแดงเลยนะครับ แดงอ่อนแขนเป็นแดงเข้มนะครับ สัญลักษณ์ของเสื้อภาคนี้เยอะมากนะครับ เริ่มต้นจาก พิพิธภัณฑ์ภูเขาภูเวียงนะครับ จังหวัดขอนแก่น แล้วก็มีเป็ด นะครับ เป็ดเหลือง เป็ดเหลืองสัญลักษณ์ของจังหวัดอุดรธานีนะครับ มีผีตาโขน ประเพณีของจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็มีพญานาคด้วย พญานาคนี่เป็น ที่เรารู้กันอยู่บ้างไหมพญานาคของ จังหวัดอุบลราชธานีครับ ด้านหลังก็จะเขียนคำว่าบองเท่ แล้วก็มีกราฟิกให้ดูนะครับ ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ ภาคสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เหลืออยู่ก็คือภาคเหนือนั่นเอง ภาคเหนือที่ผมไปวิ่งเนี่ย ผมไปวิ่งช่วงปลายปีพอดี เพราะว่ากำหนดการของโครงการนี้คือเริ่มตั้งแต่ เมษาจนถึงห้ามเกินธันวาของภายในปีนั้นก็คือปี สองห้าหกสอง คือปีที่แล้วนั่นเอง การวิ่งของภาคเหนือนะครับ พอดีก็ไปเที่ยวที่ภาคเหนือด้วยพอดี ไปวิ่งที่ อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งเป็นการจัดวิ่งเอง ก็ลองดูว่า เอ้ย ถ้าเราไปจอมทองเนี่ย เราจะวิ่ง สิบ กิโลมันจะมีเส้นทางไหนบ้าง ก็ตัวช่วยก็คือ Google ครับ ลาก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 ไปเลยนะครับ พอลากจนปุ๊บแล้วก็มาวน ก็เลยว่าได้สถานที่ก็คือจะวิ่งเป็นรอบ รอบของหมู่บ้านในอำเภอจอมทองขึ้นเป็นเขาวนลงมาเจอหมู่บ้าน แล้วก็ไปที่วัดพระธาตุศรีจอมทอง แล้วกลับมาจุดเดิมก็ประมาณ สิบ กิโลก็สิบกิโลครึ่งพอดีนะครับ บรรยากาศ ที่ไปวิ่งตอนนั้นน่ะเป็นหน้าหนาวด้วย แล้วก็แบบเย็นสบายมากเลยนะครับ รายละเอียดถ้าดูเพิ่มเติมเดี๋ยวดูใต้คลิปนะครับ จะจะ เอาลิงก์ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเหรียญของภาคเหนือกันดีกว่าครับ นี่คือเหรียญของภาคเหนือนะครับ นี่ครับ เหรียญภาคเหนือก็คือเป็นแอลเท่ครับ สำหรับเสื้อของภาคเหนือนะครับ ก็จะเป็นโทนสีม่วงนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์นั่นเองก็คือวัดร่องขุน
โบสถ์วัดหนองปลากั้ง แล้วก็ต้นพญาเสือโคร่งที่จังหวัดเชียงรายนั่นเองครับ
ข้างหลังเหมือนเดิมก็เขียนคำว่าแอลเท่แล้วก็เป็นกราฟิกของจังหวัด ทางภาคเหนือนะครับ ผมก็ได้แชร์ประสบการณ์ของการวิ่งทั่วไทยไปแล้วนะครับ ว่าแต่ละภาคเนี่ยผมวิ่ง งานวิ่งอะไร วิ่งจังหวัดไหนไปวิ่งที่ไหนบ้างอะไรนะครับ ก็เป็นการแชร์ไอเดียนะครับสำหรับ พี่ๆนักวิ่งหรือนักวิ่งท่านใดที่อยากลงงานวิ่งด้วย ไปเที่ยวด้วย ไปลองวิ่งออกกำลังกายเอง แล้วก็ได้เหรียญเหรียญหนึ่งที่ เราคิดว่า มันน่าจะเป็นเหรียญที่เราเก็บสะสมแล้วมัน เป็นความประทับใจของเราเองนะครับ ก็ไป ลองดูครับ สามารถสมัครได้ที่ในเพจนะครับ วิ่งทั่วไทยลองไป search ดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนลองไปออกกันวิ่งนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เข้าใจว่าเป็นช่วงโควิดเนาะ เราก็เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ในใจก่อนว่าอยากไปเที่ยวไหนไปวิ่งที่ไหนบ้าง ถึงเวลาแล้วก็เราค่อยออกไปกันครับ ดูคลิปแล้วก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับสำหรับ การแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาเท่านี้ครับ สวัสดีครับ